กิเลสโคชกะ ใน กิเลสโคชกะ มีทุกกะอยู่ทั้งหมด8ประเภทนะ เบื้องต้นให้เราจำ ทุกกะ4ประเภทแรกให้ได้ กิเลส สังกิเลสิกะสังกิริฏฐกิเลสสัม กิเลสทุกกะสังกิเลสิกะทุกกะสังกิริฏฐทุกกะกิเลสสัมปยุตตะทุกกะ และต่อจากนั้นก็ ข้อ1บวกข้อ2ก็จะเป็นข้อ5 1บวกข้อ3ก็จะเป็นข้อ6ข้อ1บวกข้อ4ก็จะเป็นข้อ7นะ เป็นข้อที่7แล้วก็ ทุติยบทนะ ทุติยบทของข้อที่4บวกกับข้อที่2ก็จะเป็นข้อ8ใช้ทุติยบทของข้อที่4กิเลสวิป บวกกับสังกิเลสิกะนะ เป็นข้อที่8ก็เลยออกมาเป็น กิเลสสังกิเลสิกะสังกิริฏฐกิเลสสัม กิเลส สังกิเลสิกะ กิเลสสังกิริฏฐกิเลส กิเลสสัมปยุตตะกิเลสวิปยุตตะ สังกิเลสิกะทุกกะ มีทุกกะ8ประเภท ใน คำแปลให้เราจำ ที่ชื่อที่เป็นที่ถูกที่ประกอบนะ กิเลสที่ชื่อว่ากิเลส สังกิเลสิกะ ที่เป็นอารมณ์ของกิเลส สังกิริฏฐะที่ถูกกิเลสทำให้เศร้าหมองเล่าร้อน กิเลสสัมปยุตตะที่ประกอบด้วยกิเลส แล้วก็ข้อที่5ก็ที่ชื่อว่ากิเลสและเป็นอารมณ์ของกิเลส ข้อที่6ที่ชื่อว่ากิเลส และถูกกิเลสทำให้เศร้าหมองเล่าร้อน ข้อที่7ที่ชื่อว่ากิเลสและประกอบด้วยกิเลส ข้อที่8ที่ไม่ประกอบด้วยกิเลส แต่เป็นอารมณ์ของกิเลส เราก็จะแปลได้หมดนะถ้าจำ4ข้อแรกได้จะแปลได้หมด ทีนี้ไปดู กิเลสทุกกะปฐมบทกิเลสธรรมมา สภาวธรรมทั้งหลายที่ชื่อว่ากิเลส มีอยู่นะ องค์ธรรมได้แก่อะไรองค์ธรรมก็คือกิเลส10โลโทโมมาทิฏวิถีอุตอะอะ โลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิวิจิกิจฉาทีนะอุทธัจจะอหิริกะอโนตตัปปะ โลภะก็ประกอบในโลภะมูลจิต8โทสะก็ประกอบในโทสะ มูลจิต2 โมหะก็ประกอบในอกุศลจิต12นะมานะก็ประกอบในทิฏฐิคตะวิปยุตตจิต4ทิฏฐิก็ประกอบในทิฏฐิคตะสัมปยุตตจิต4วิจิกิจฉาก็ประกอบในวิจิกิจฉาสัมปยุตตจิต1ทีนะก็ประกอบในอกุศลสสังขาริกจิต5อุทธัจจะก็ประกอบใน เป็นลูกน้องของใครอุทธัจจะ หิริกะโนตตปะเนี่ย เป็นลูกน้องของโมหะประกอบในอกุศลจิต12เราก็จำองค์ธรรม เพราะนั้นองค์ธรรมมีเป็นจำนวนมากเนี่ย ในจิตแต่ละดวงอย่างน้อยเนี่ยมีกิเลสถึง4ชนิดคือในโมหะมูลจิตดวงที่2เนี่ย มีกิเลสถึง4ชนิดขึ้นไปเนี่ยฉะนั้นกิเลสะกิเลสะสัมปยุตตะจึงไม่มีปัญหาไม่ต้องเว้นอะไรเลย เราไปดูว่าปฐมบทกิเลสาธรรมาสภาวธรรมทั้งหลายที่ชื่อว่ากิเลสมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่กิเลสองค์ธรรม10เอาจิต89เจตสิก52รูป28นิพพานตั้ง ลบด้วยกิเลสองค์ธรรม10ก็จะเหลืออะไรอ่ะ เหลือจิต89เจตสิกลบออกไป10เหลือ42เว้นกิเลสองค์ธรรม10รูป28แล้วก็นิพพาน ที่เหลือ ฉะนั้น เอากิเลส มาเป็นองค์ธรรมของปฐมบทที่เหลือนอกเหนือจากกิเลสคือปรมัตถธรรมที่เหลือก็จะเป็นองค์ธรรมของทุติยบท ต่อจากนั้นไปดูสังกิเลสิกะ ทุกกะนะ สังกิเลสิกะทุกกะอารมณ์ของกิเลสพูดถึงเรื่องอารมณ์ของกิเลสนะ และไม่ใช่อารมณ์ของกิเลส อารมณ์ของกิเลสก็เหมือนกันนะอารมณ์ของอกุศลธรรมได้แก่โลกียจิต81เจตสิก52รูป28ฉะนั้นสังกิเลสิกาธรรมาสภาวธรรมทั้งหลายที่เป็นอารมณ์ของกิเลสมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่โลกียจิต81เจตสิก52รูป28อสังกิเลสิกาธรรมาสภาวธรรมทั้งหลายที่ไม่เป็นอารมณ์ของกิเลสมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่ โลกุตระจิต8เจตสิก36นิพพานนะ องค์ธรรมหาง่ายนะ ในสังกิเลสิกะ ทุกกะเนี่ย ปฐมบทสังกิเลสิกาธรรมานะทุติยบทอสังกิเลสิกาธรรมา คำแปลในทุกกะประเภทที่หนึ่งย้อนถอยหลังไปอีกนิดหนึ่งนะ นักศึกษาจะต้อง จำเอาเอง จริงๆแล้วเขายังแปลเกิน ที่เราแปลไปเราแปลว่ากิเลสาธรรมาสภาวธรรมทั้งหลายที่ชื่อว่ากิเลสมีอยู่ โนกิเลสาธรรมาสภาวธรรมทั้งหลายที่ไม่ชื่อว่ากิเลสมีอยู่นะ แต่ในตำราท่านยังแปลขยาย ออกจากนั้นไปอีกว่า หรือสภาวธรรมทั้งหลายที่มีสภาพทำให้เศร้าหมองเร่าร้อน เพราะตัวกิเลสนั้นน่ะเป็นตัวที่ทำให้เศร้าหมองเร่าร้อนนะ หรือสภาวธรรมทั้งหลายที่มีสภาพทำให้เศร้าหมองเร่าร้อน สิ่งที่ทำให้เศร้าหมองเร่าร้อนนั่นเองคือตัวกิเลส นี่ท่านแปลขยายออกไป กิเลสแปลว่าเร่าร้อนแปลว่าเศร้าหมองแปลว่าเร่าร้อน นั้นท่านเลยแปล ขยายออกไปแต่จริงๆแล้วเรามาแปลทับศัพท์ว่ากิเลสองค์ธรรม10ทุติยบทก็สภาวธรรมทั้งหลายที่ไม่ชื่อว่ากิเลสหรือสภาวธรรมทั้งหลายที่ไม่มีสภาพทำให้เศร้าหมองเร่าร้อน ให้เราเข้าใจเพิ่มอีกนิดหนึ่ง ต่อจากนั้นก็ไปดูในทุกกะประเภทที่สาม สังกิริฏฐทุกกะนะ สังกิริฏฐทุกกะ สังกิริฏฐาธรรมาปฐมบททุติยบทอสังกิริฏฐาธรรมา สังกิริฏฐาธรรมาสภาวธรรมทั้งหลายที่ถูกกิเลสทำให้เศร้าหมองเร่าร้อน ตัวกิเลสเป็นผู้ทำให้เศร้าหมองเร่าร้อนแต่ว่า สังกิริฏฐาธรรมานั้นน่ะไม่ใช่ตัวกิเลสอย่างเดียวนะ เอาสิ่งที่ถูกกิเลสทำให้เศร้าหมองเร่าร้อน อันนี้ อะไรถูกกิเลสทำให้เศร้าหมองเร่าร้อน กิเลสเข้าไปประกอบได้ณสถานที่แห่งใดนะเข้าไปประกอบได้ในจิตดวงใดจิตดวงนั้นก็ถูกกิเลสทำให้เศร้าหมองเร่าร้อน ก็กิเลสประกอบได้ในจิตกี่ดวงกิเลสก็ประกอบได้ในอกุศลจิต12เจตสิกที่เกิดพร้อมกับกิเลสมีอีกเท่าไหร่ ฉะนั้นเจตสิกที่เกิดพร้อมกันกับกิเลสได้นั้นก็มีทั้งหมด27ทั้งอกุศลจิตและ เจตสิกนะ ที่ประกอบกับอกุศลจิตพร้อมทั้งตัวกิเลสนะ ล้วนแต่ถูกกิเลสทำให้เศร้าหมองเร่าร้อน กิเลสตัวหนึ่งก็ทำให้กิเลสอีกตัวหนึ่งเศร้าหมองเร่าร้อนนั่นเอง เวลามันประกอบด้วยกัน ฉะนั้นสังกิริฏฐาธรรมาสภาวธรรมทั้งหลายที่ถูกกิเลสทำให้เศร้าหมองเร่าร้อน องค์ธรรมจึงได้แก่ อกุศลจิต12นะ และก็เจตสิก27ทุติยบทอสังกิริฏฐาธรรมาสภาวธรรมทั้งหลายที่ไม่ถูกกิเลสทำให้ เศร้าหมองเร่าร้อนว่าโดยความเป็นอกุศลไปแล้วก็จะเหลือโดยความเป็นกุศลจิต21วิปากจิต36กิริยาจิต20เจตสิก38รูป28แล้วก็นิพพาน อันนี้ไม่ถูกกิเลสทำให้เศร้าหมองเร่าร้อน ต่อไปไปดู กิเลสสัมปยุตตะทุกกะ สังกิริฏฐทุกกะและกิเลสสัมปยุตตะทุกกะนั้น องค์ธรรมเหมือนกัน องค์ธรรมเท่ากันพอดี กิเลสสัมปยุตตาธรรมาสภาวธรรมทั้งหลายที่ประกอบด้วยกิเลสมีอยู่องค์ธรรมได้แก่อกุศลจิต12เจตสิก27แล้วก็ขออภัยนะกิเลสวิปยุตตาธรรมาสภาวธรรมทั้งหลายที่ไม่ประกอบด้วยกิเลสมีอยู่องค์ธรรมได้แก่กุศลจิต21วิปากจิต36กิริยาจิต20เจตสิก38รูป28นิพพาน มันเท่ากันพอดีนะทั้งสองทุกกะนี้องค์ธรรมเหมือนกันเท่ากัน แต่สำนวนแปลต่างกันเท่านั้นเอง ให้เราเข้าใจนะว่า ในข้อสังกิริฏฐทุกกะกับกิเลสสัมปยุตตะทุกกะนั้น องค์ธรรมเท่ากันเป็นของสิ่งเดียวกันเรียกชื่อได้สองชื่อนะ ให้เราเข้าใจว่า องค์ธรรมเหมือนกันนะเรียกชื่อต่างกัน ต่อจากนั้นไปดู กิเลส สังกิเลสิกะนะข้อที่ห้านะทุกกะที่ห้า กิเลสสังกิเลสิกะนะ ตั้งแต่ข้อที่ห้าเป็นต้นไปเนี่ย5 6 7ปฐมบทตรงกลางเติมด้วยเจวธรรมาต่อท้ายด้วยจะ ทุติยบทตรงกลางเติมด้วยเจวธรรมา โนจะ ให้เราเข้าใจแบบนี้นะ ฉะนั้นปฐมบทกิเลสาเจวธรรมาสังกิเลสิกาจะนะ ปฐมบททุติยบทก็ สังกิเลสิกาเจวธรรมาโนจะกิเลสา ไปดูเขาอะไรมาพูด ในที่นี้เขาเอา อารมณ์ของกิเลส มาแสดงทุกกะประเภทที่ห้า เอาอารมณ์ของกิเลสมาจำแนกว่าอะไรเป็นกิเลสอะไรไม่เป็นกิเลส ที่ไม่ใช่อารมณ์ของกิเลสก็เป็นทุกกะวิมุตตินะในทุกกะประเภทที่ห้าให้เราเข้าใจแบบนี้นะว่า ท่านเอา อารมณ์ของกิเลสมาแสดงโดยความเป็นตัวกิเลสและไม่ใช่ตัวกิเลส แล้วที่เหลือจากอารมณ์ของกิเลสคือโลกุตระจิต8เจตสิก36นิพพาน ท่านไม่ได้นำมาแสดง ก็เป็นส่วนที่เหลือ เรียกว่า ทุกขวิมุตติ เวลานำเอามาแสดงเอาอารมณ์ของกิเลสคือโลกียจิต81เจตสิก52รูป28มาแสดง นำเอามา จำแนกว่าเป็นตัวกิเลสเท่าไรไม่ใช่กิเลสเท่าไรที่เป็นตัวกิเลสเป็นองค์ธรรมของปฐมบทที่ไม่ใช่ตัวกิเลสเป็นองค์ธรรมของทุติยบท ฉะนั้นเป็นกิเลสเท่าไรเป็นกิเลสก็มีกิเลสองค์ธรรม10นะที่ไม่ใช่กิเลสก็โลกียจิต81เจตสิก42เว้นกิเลสองค์ธรรม10รูป28 ฉะนั้นปฐมบทกิเลสาเจวธรรมาสังกิเลสิกาจะสภาวธรรมทั้งหลายที่ชื่อว่ากิเลส และเป็นอารมณ์ของกิเลสจึงมีเพียงกิเลสองค์ธรรม10เท่านั้น ทุติยบทสังกิเลสิกาเจวธรรมาโนจะกิเลสาสภาวธรรมทั้งหลายที่เป็นอารมณ์ของกิเลสเห็นไหมโลกียจิต81เจตสิก42เว้นกิเลสองค์ธรรม10รูป28นั้นเป็นอารมณ์ของกิเลส แต่ไม่ชื่อว่าตัวกิเลส ไม่ชื่อว่ากิเลส องค์ธรรมจึงได้เท่านี้ ต่อจากนั้นไปดูทุกกะ ประเภทที่6กิเลส สังกิริฏฐะ องค์ธรรมก็จะเหมือนกันกับกิเลสสังกิเลสิกะ ขออภัยนะ องค์ธรรมจะเหมือนกันกับกิเลส กิเลสสัมนะขออภัย กิเลสสังกิริฏฐะ ท่านเอา สังกิริฏฐะเนี่ย คือตัว สภาวธรรมที่ถูกกิเลสทำให้เศร้าหมองเร่าร้อนคืออกุศลจิต12เจตสิก27นั่นน่ะ เอามาจำแนกว่าอะไรเป็นกิเลส อะไรไม่ใช่กิเลส ส่วนอสังกิริฏฐะ ท่านไม่ได้นำเอามาแสดงนะ เอาแต่สังกิริฏฐะหรือสังกิริฏฐา ธรรมมาเนี่ยมาแสดงเพียงบทเดียว ใช่ไหมสังกิริฏฐะทุกกะปฐมบทสังกิริฏฐาธรรมาทุติยบทอสังกิริฏฐาธรรมาท่านเอาตัวสังกิริฏฐาธรรมาคืออกุศลจิต12เจตสิก27ไปจำแนกว่าอะไรเป็นกิเลสอะไรไม่เป็นกิเลส ส่วนอสังกิริฏฐาธรรมา องค์ธรรมได้แก่ กุศลจิต21วิปากจิต36กิริยาจิต20เจตสิก38รูป28นิพพานท่านไม่ได้นำเอามาแสดงในทุกกะประเภท ที่6ก็เลยเป็นทุกกะวิมุตติ ก็ กุศลจิต21วิปากจิต36กิริยาจิต20เจตสิก38รูป28แล้วก็ นิพพานท่านไม่ได้นำเอามาแสดง ก็เป็นทุกขวิมุตติไป เอาอกุศลจิต12เจตสิก27เนี่ยมาจำแนกโดย ความเป็นกิเลสและไม่ใช่กิเลส ที่เป็นกิเลสมีกิเลสองค์ธรรม10ใช่ไหม ที่ไม่ใช่กิเลสได้แก่อะไรอกุศลจิต12เจตสิก17เว้นกิเลสองค์ธรรม10งั้นปฐมบทก็เลยได้กิเลสองค์ธรรม10ทุติยบทได้องค์ธรรมมาอกุศลจิต12เจตสิก17เว้นกิเลสองค์ธรรม10ปฐมบทกิเลสาเจวธรรมาสังกิริฏฐาจะ สภาวธรรมทั้งหลายที่ชื่อว่ากิเลส และถูกกิเลสทำให้เศร้าหมองเร่าร้อนมีอยู่องค์ธรรมได้แก่กิเลสองค์ธรรม10ทุติยบทสังกิริฏฐาเจวธรรมา โนจะกิเลสาสภาวธรรมทั้งหลายที่ ไม่ที่ถูกกิเลสทำให้เศร้าหมองเล่าร้อนแต่ ไม่ชื่อว่ากิเลสมีอยู่นะ องค์ธรรมได้แก่อกุศลจิต12เจตสิก17เว้นกิเลสองค์ธรรม10ส่วนกุศลจิต21วิปากจิต36กิริยาจิต20รูป20เจตสิก38รูป28นิพพานท่านไม่ได้นำมาแสดง ก็เป็นทุกขวิมุตตินะเป็นทุกขวิมุตติไป ต่อจากนั้นไปดูทุกขประเภทที่7กิเลส สัมปยุตตะทั้งประถมบทและทุติยบท องค์ธรรมเหมือนกันกับ กิเลสสังกิริฏฐะ ทุกกะทุกประการ ท่านเอาอะไรมาแสดงไง เอากิเลสสัมปยุตตะมาแสดงจำแนกโดยอะไรเป็นกิเลสอะไรไม่ใช่กิเลส ส่วนกิเลสวิปยุตตะท่านไม่ได้นำเอามาแสดงก็เป็นอะไรไปเลย เป็นทุกขวิมุตติ เหมือนกันใช่ไหม เหมือนกันกับ ทุกขะประเภทที่6ทุกประการเลยปฐมบทองค์ธรรมได้แก่ กิเลสองค์ธรรม10ทุติยบท องค์ธรรมได้แก่อกุศลจิต12เจตสิก17เว้นกิเลสองค์ธรรม10ปฐมบทกิเลสาเจวะธรรมากิเลสสัมปยุตตาจะสภาวธรรมทั้งหลายที่ชื่อว่ากิเลสและประกอบด้วยกิเลสมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่กิเลสองค์ธรรม10ทุติยบทกิเลสา สัมปยุตตาเจวะธรรมาโนจะกิเลสากิเลสสัมปยุตตาเจวะธรรมาโนจะกิเลสา สภาวธรรมทั้งหลายที่ประกอบด้วยกิเลสแต่ไม่ชื่อว่ากิเลสมีอยู่องค์ธรรมได้แก่อกุศลจิต12เจตสิก27เว้น เจตสิก17เว้นกิเลสองค์ธรรม10นะ ส่วนกุศลจิต21วิปากจิต36กิริยาจิต20เจตสิก38รูป28นิพพานท่านไม่ได้นำมาแสดงเป็นทุกขวิมุตติ ต่อไปก็ไปดูทุกขประเภทที่8กิเลสวิปยุตตะสังกิเลสิกะ ในทุกขประเภทที่8นั้นท่านเอา กิเลสสัมปยุตตธรรมเนี่ยมาจำแนก โดยเป็นอารมณ์ของกิเลสและไม่เป็นอารมณ์ของกิเลส กิเลสวิปยุตนะ เอากิเลสวิปยุตตธรรมนะ กิเลสวิปยุต คือกุศลจิต21วิปากจิต36กิริยาจิต20เจตสิก38รูป28นิพพานเนี่ย มาจำแนกว่าอะไร เป็นอารมณ์ของกิเลสได้อะไรไม่เป็นอารมณ์ของกิเลสที่เป็นอารมณ์ของกิเลสก็เป็นองค์ธรรมของปฐมบทที่ไม่ใช่อารมณ์ของกิเลสก็เป็นองค์ธรรม ของทุติยบท ส่วนกิเลสสามท่านนำมาแสดงบ้างหรือเปล่า กิเลสสามคืออกุศลจิต12เจตสิก27ไม่ได้นำมาแสดงเป็นทุกขวิมุตติ กิเลสวิปนั้นเนี่ยเมื่อจำแนก โดยเป็นอารมณ์ของกิเลสและไม่ใช่อารมณ์ของกิเลสก็จะมีโลกียะกุศลจิต17โลกียะวิปากจิต32กิริยาจิต20เจตสิก38รูป28นี่เป็นอารมณ์ของกิเลส ที่เหลือโลกุตระจิต8เจตสิก36แล้วก็นิพพานไม่เป็นอารมณ์ของกิเลส สรุปออกมาแล้ว กิเลสวิปยุตตะสังกิเลสิกะทุกะปฐมบทกิเลสวิปยุตตาโขปนะธัมมาสังกิเลสิกาปิ สภาวธรรมทั้งหลายที่ ไม่ประกอบด้วยกิเลสแต่เป็นอารมณ์ของกิเลสมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่โลกิยะกุศลจิต17โลกิยะวิปากจิต32กิริยาจิต20เจตสิก38รูป28ทุติยบทกิเลสวิปยุตตาโขปนะธัมมาอสังกิเลสิกาปิสภาวธรรมทั้งหลายที่ไม่ประกอบด้วยกิเลสและไม่เป็นอารมณ์ของกิเลสมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่โลกุตระจิต8เจตสิก36นิพพาน ส่วนกิเลสสัมปยุตตะท่านไม่ได้นำมาแสดง คืออกุศลจิต12เจตสิก27เป็นทุกขวิมุตติ ทุกขะทั้ง8ประเภทนี้ชื่อว่าอาทิรัตถนามทุกขะเพราะ ใส่คำว่ากิเลส สังกิเลสิกะ สังกิริฏฐะ กิเลสสัม กิเลสสังกิเลสิกะกิเลสสังกิริฏฐะกิเลสสัมปยุตตะกิเลสวิปยุตตะสังกิเลสิกะที่ตั้งอยู่ในบทแรกเป็นหลักตั้งชื่อ ทุกกะทั้ง4ประเภททุกกะ4ประเภทแรกชื่อว่า นิปปเทสทุกกะเพราะแสดงปรมัตถธรรมทั้งหมดไม่มีเหลือ ทุกกะ4ประเภทหลังชื่อว่า สัปปเทสทุกกะเพราะแสดงปรมัตถธรรมไม่หมดยังมีเหลืออยู่ ฉะนั้น ในโคชกะเนี่ยนะ มี10โคชกะ ใน10โคชกะ ตัดเหตุโคชกะออกเหลือ9ในจำนวน9โคชกะ ที่มีทุกกะ6ประเภทนะ มีเพียง6โคชกะใช่ไหม มี6โคชกะ6โคชกะยกเว้น ปรมาสะ โคชกะกับกิเลสโคชกะ ในจำนวน6โคชกะที่มีจำนวน6นั้นนะ ทุกกะที่สอง องค์ธรรมเท่ากันทั้งปฐมบทและทุติยบทเหมือนกันหมด6โคชกะ ปฐมบทอารมณ์นะที่เป็นอารมณ์คือโลกียจิต81เจตสิก52รูป28ทุติยบท โลกุตระจิต8เจตสิก36นิพพานเหมือนกันหมดเลยนะทั้ง7โคชกะ ทุกกะประเภทที่สอง10โคชกะนะเว้นเหตุโคชกะออกเหลือ9เหลือ9โคชกะ ใน9โคชกะเอาออก2ปรมัตถะกับกิเลสะก็จะเหลือ7โคชกะนะเหลือ7แก้เป็น7ซะนะ เหลือ7โคชกะในจำนวน7โคชกะเนี่ย มีทุกกะ6ประเภท ที่มีทุกกะ6ประเภทนั้นน่ะ ที่เราจะสังเกตได้ว่าองค์ธรรมเหมือนกันก็คือทุกกะประเภทที่สอง ทั้งปฐมบทและทุติยบทองค์ธรรม จะมีเท่ากันทั้ง7โคชกะ จะมีองค์ธรรมเท่ากันคือปฐมบท โลกียจิต81เจตสิก52รูป28ทุติยบท โลกุตระจิต8เจตสิก36นิพพาน และทุกกะที่6นะทุกกะประเภทที่6ในทุติยบทนะ ในทุติยบทองค์ธรรมเหมือนกัน คือโลกุตระจิต8เจตสิก36นิพพานเหมือนกันทั้งหมด ที่มี8โคชกะนะที่มี8โคชกะ ไอ้ที่มี8โคชกะคือกิเลส โคชกะเนี่ย ทุกกะประเภทที่สอง ก็ยังไปเหมือนกันกับทุกกะประเภทที่สองของ7โคชกะนั้นเหมือนกัน คือโลกียจิต81เจตสิก52รูป28ทุติยบทก็โลตระจิต8เจตสิก36นิพพาน คราวนี้ทุกกะประเภทที่8ทุติยบทองค์ธรรมก็เหมือนกัน คือโลตระจิต8เจตสิก36นิพพานเนี่ยที่เราจะเห็นชัดๆเห็นอย่างนี้ ส่วนที่มี5โคชกะ เราก็ไล่ไปตามจำนวน6ปรมาสะปรมัตถะปรมาสะสัม ปรมาสะปรมัตถะ ปรมาสะปรมาสะสัมปรมาสะวิปยุตตะปรมัตถะทุกกะ แล้วตัดข้อ5ทิ้งนะ มันก็จะเหลือ5ตัดข้อ5ทิ้งตัดข้ออะไรออกอะ ปรมาสะปรมาสะสัมปยุตตะออกไป มันก็จะมีปรมาสะ ปรมัตถะปรมาสะสัม ปรมาสะปรมัตถะ ปรมาสะวิปยุตตะปรมัตถะทุกกะจะเหลือเท่านี้ แล้วก็ทุกกะประเภทที่สองก็เท่ากันอีกใช่ไหม ฉะนั้นให้สรุปอีกครั้งหนึ่งว่า ทุกกะประเภทที่สองในเก้าโคชกะองค์ธรรมเหมือนกันสรุปอีกครั้งหนึ่งนะ ทุกกะประเภทที่สอง ในทุกกะประเภทที่สองของเก้าโคชกะองค์ธรรมเหมือนกันคือโลกียจิต81เจตสิก52รูป28ทุติยบทโลกุตระจิต8เจตสิก36นิพพานเหมือนกันสรุปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ในทุติยบท ของทุกกะประเภทที่6ใช้คำว่าทุกกะ ทุติยบทของทุกกะประเภทสุดท้ายองค์ธรรมเหมือนกันโลกุตระจิต8เจตสิก36นิพพานเหมือนกันหมด9โคชกะจะสรุปลงให้สั้นอีกนิดหนึ่ง เราก็จะจำได้ง่าย สรุปแล้วในโคชกะ10โคชกะก็จบ
นี่นอนี่ โอร่างกายนี้ ไม่มีอะไร แน่ ร่างกายเรา แท้แท้ มันก็แก่ มันก็มีสุดไป นี่ชีวิตนี่ โอร่างกายนี้ ก็มีตายได้ ร่างกายนี้ ที่เราไว้ใจ ก็ถึงจุดปลายเมื่อถึงวันตายตามกัน ทีนี้ จะให้ดีให้เข้าท่า อย่าลืมคิดว่า พิจารณาอย่าให้นาน จะกี่นาทีความดีมีไว้แล้วกัน ชีวิตสั้น มันไม่แน่หรอกดวง